ก็นี่นะผมกลับมาอีกครั้งยกทัพสุดยอดตำนานนะผม skin ปืนซองควงนะครับผมเล่นครบ ยี่สิบ ครั้งก็การันตีรับพิมพ์เขียวไปหนึ่งใบนะครับผมเออเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะหมดสกี่เพชรนะครับผมสำหรับ skin ปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นี้นะผมมีทั้งสีลายไฟเนาะสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับผมแบบจุๆกับเลยสีสีนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับผมไป
And stop and the man on the jukebox, and then we start to dance, and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
โอเคผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะผมเจโรซีทีเกมเมอร์นะครับโอเคผมวันนี้ไปก็มี skin ปืนใหม่ อีโว นะครับผมที่เข้ามาในค่ำคืนนี้นะมันกลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้วเว้ยมันเมื่อก่อนมันมาเมื่อก่อนมันเคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็นี้มันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเล่นครบสิบครั้งก็จะรับเป็นตั๋ว อีโว เนาะพี่ก็เก็บตั๋วไว้มีทั้งหมดสามสิบแปดใบ แต่คือ ยังไงอะมันไอของของใหม่อ่ะมันสามารถใช้บัตรได้นะครับผมส่วนที่ของที่มัน กลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันไม่สามารถใช้บัตร อีโว ได้นะครับเออมันก็ต้องแบบจ่ายเป็นเงินอ่ะนะครับผมแต่คือถ้าเป็นของที่แบบเพิ่งมาใหม่ๆที่ไม่เคยมีนะครับผมอย่างเช่นไอ้นี่ นี่ปืนอาร์คนี่นะครับผมอันนี้คือแบบ มันเป็นของใหม่นะครับผมที่เข้ามาในเซิร์ฟมันก็สามารถใช้บัตรได้นะเออนี่ก็สุ่มได้นะครับส่วนของอันนี้ก็มันไม่สามารถสุ่มได้ ก็ต้องใช้เพชรสุ่มเอาอย่างเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่ลองสุ่มดูนะครับว่ามันจะหมดสกีเพชรนะแบบไม่น่าจะไม่ถึงขั้นสุดแหละนะครับผมเพราะยังไงแบบ อยากได้ไอ้พวกนี้ป่ะ สีดำ ซองควงบอกว่าน่าเป็นซองควงแหละใช่ปะ damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งอยากได้ไอ้พวกนี้ เอ็ม หนึ่งแปด ไอ ซี นี่สีนี้อัตราการยิงแล้วก็แม่นยำยังไง skin พี่ก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับผมแต่คือ จะเก็บไว้แบบมาครั้งหนึ่งก็เก็บไว้ที่กระบอกกระบอกก็ได้แล้วนะครับผมไม่ต้องแบบ เหมาทั้งสี่กระบอกเวอร์เกินอันนี้ก็สองพิมพ์เขียวเนาะมันไม่ใช่หนึ่งเนาะหนึ่งมันไม่มีเว้ยมันน่าจะดีแหละอันนี้ก็สองพิมพ์เขียวอันนี้เอ้ยแต่เดี๋ยวนะความเร็ว reload อัตราการยิงอัตราการยิง อัตรา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันสลับกันอ่ะ ดูดิ มันสลับกัน อันนี้คือสี เหลือง แต่มันเป็นสีดำอันนี้คือสีดำแต่เป็นสีเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือสีดำเนาะสีดำความเร็ว ชอบอันนี้ป่ะความเร็ว reload นี่แบบ ชักไล่ยิงชักไล่ยิงเลยนะครับผมแล้วก็แถมเจาะเกราะด้วยนะครับอันนี้คือน่าสนใจอยู่สีดำนี้แล้วก็สีเหลืองก็อัตราการยิงหนึ่งอันนี้อัตราการยิงสอง ชอบสีดำนี้นะครับลองดูลองดู ก็ครั้งละห้าครั้งก็สองร้อยเจ็ดสิบเนาะส่วนสิบครั้งก็จะได้รับไอ้ยี่สิบครั้งนี่มันจะได้เป็นพิมพ์เขียวหนึ่งใบแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมไปลองดู ยี่สิบใบ มันมันน่าจะออกยากอยู่เหมือนกันนะ มันไม่ใช่มันออกง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวลองดู มันครั้งละมันกี่ครั้งวะห้าครั้งนี่เปล่า ครั้งที่สองไปครับผม ครั้งที่สิบ ลูกแก้ว บัตรสร้างห้องเอามาทำไมมีเยอะแล้ว เปร่ง เอาเรื่องจาร์ดไป ยังไงครับผมตอนนี้ก็รอมาสิบห้าครั้งแล้วมันน่าจะได้สักหนึ่งครั้งแหละ แบบถ้าได้อีกหนึ่งครั้งคือถ้าได้หนึ่งพิมพ์เขียวนะ ยังไงพี่ก็แบบ อันนี้อีกหนึ่งก็เป็นสองพิมพ์เขียวเลยนะเออ นี่อันนี้พอนี้หนึ่งอันนี้คือได้แล้วหนึ่งพิมพ์เขียวนะครับผมสุ่มทั้งหมดยี่สิบครั้งแต่ถ้าได้อีกหนึ่งพิมพ์เขียวก็จะเป็นสองพิมพ์เขียว ก็มันก็ได้ยากอยู่นะครับผม มันเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยลูกแก้วดี มาเด มาเด อันนี้คือถ้ามีแค่หนึ่งพิมพ์เขียวมันไม่สามารถแลกได้เลยนะเออมันก็ต้องแบบ สุ่มให้ให้ได้สองพิมพ์เขียวอะนะครับผมหรือว่าสามพิมพ์เขียวไปเลย แก้วอีกแล้ว แก้วพี่มียี่สิบแล้ว มันใช้ทั้งหมดเท่าไหร่วะห้าป่ะวะ เดี๋ยวอีกสักห้าครั้งแล้วกันถ้าไม่ได้ก็คือเก็บพิมพ์เขียวไว้ เก็บพิมพ์เขียวไว้รอบหน้านะครับผมยังไง skin ปืนพี่ก็มีเยอะแหละนะครับผม น่าจะไม่ได้นะ เออมันออกยากอยู่นะครับผมใครที่หมดกี่เพชรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยใครที่แบบเอาขั้นสุดอะนะครับผม ก็ถือว่าสวยแต่พี่ขอไม่สุ่มต่อแล้วกันเราได้มาหนึ่งพิมพ์เขียวนะครับผมอันนี้เลย แบบฟรีๆหนึ่งพิมพ์เขียวก็เก็บไว้ได้นะครับผมสะสมพิมพ์เขียวไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวอีโว ตอนแรกว่าจะมาสุ่มเป็นบัตรอีโวอุตส่าห์เก็บไว้ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูแบบเก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะครับผมในส่วนของ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด skin เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด มันอยู่ที่เท่าไหร่วะ นี่เลยนะครับผม พิมพ์เขียว skin ปืน เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งมันยังไงมันก็วนกลับมาเพราะมันไม่ใช่ของ rare นะในส่วนนี้ก็คือ skin ปืนเอ่ออันนี้คือสกอซ่าเนาะใช่ป่าวะ กอซ่าหรืออาร์เออกอซ่าวะอันนี้พี่ก็มีอยู่สองพิมพ์เขียวแล้วก็อันนี้ก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อย ไม่ต้องรีบนะผมยังไงก็แบบได้ใช้อยู่แล้วนะครับเออ ลองดูแล้วก็พี่ฝากด้วยสำหรับกิจกรรมนี้เลยนะครับผมที่เพิ่งเข้ามามันเข้ามานานแล้วแหละนะครับผม เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม นะครับผม ก็ skin ปืนลูกซองเล็ก นะครับ ก็ได้สุ่มไปแล้วหกสิบห้า หกสิบห้าครั้งวะนะหกสิบห้าใบไม่ได้นะครับผมก็มันไม่เกลือเท่าไหร่หรอกอืมหกสิบห้าครั้งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูไอ้ในส่วนของ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด มันมันปืนซองควงเปล่าวะเดี๋ยวขอดูกันปืนซองควงเปล่าวะใช่ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เป็นซองควงเนาะเออสายสะสมก็สามารถเก็บไว้ได้นะ ยังไงพี่ก็มีของดีเยอะแล้วนี่อัตราการยิงสองความเร็วโหลดนะครับผมไม่จำเป็นต้อง อีโวก็ได้นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ไปดูอีกรอบนึงดิขอดูอีกรอบนึงดิ สวยอยู่ แต่มันก็สวยอยู่นะครับผมมันไม่ใช่สวยอยู่สวยแล้วแหละสำหรับสายสะสมอะคนเก็บไว้ได้เลยนะครับผมนี่ โอเคสวัสดีนะผมพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมมันก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะผมพี่ก็ส่งไปประมาณ กี่พันเพชรไม่รู้เกือบ สองพัน เพชรนะครับผมก็คือไม่ได้นะผมส่วนใครที่หมดกี่เพชรก็ฝากคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับผมมันพี่ก็หมดไป พันกว่าเพชรหรือว่า สองพัน ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมลองไปดูนะครับผมสวัสดีพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจพี่ด้วยในส่วนของใครที่หมดกี่เพชรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมอยากรู้จริงๆว่ามันจะเกลือเปล่าแต่คือพี่สุ่มไปเมื่อกี้เกลือมากนะครับผมได้มาหนึ่งพิมพ์เขียวถ้าไม่มีอันนี้ก็คือไม่ได้นะครับผมสุ่มไปสามสิบ หกครั้ง นะครับ ก็ได้มาหนึ่งพิมพ์เขียว ก็ถือว่าคุ้ม หรือไม่คุ้ม ก็ลองดูแล้วกันนะผมสำหรับน้องคนไหนอยากได้ก็แบบจะเต็มไปเลยนะครับผมในส่วนของหกพิมพ์เขียวเอ้ยมันทั้งหมดกี่แบบหกหกสิบหกสิบห้าเดี๋ยวพี่ลองดูพี่สุ่มไปเจ็ดครั้งนะครับผมมันทั้งหมดก็เป็นพันแปดร้อยเก้าสิบเพชรพันแปดร้อยพันเก้าร้อยประมาณพันเก้าร้อยหรือว่าสองพันเพชรประมาณสองพันเพชรเกือบสองพันเพชรนะครับผมพันเก้าร้อยกว่า นะครับก็ได้มาหนึ่งพิมพ์เขียวก็ถ้าไม่มีนี้ก็คือแบบเกลือยับยับอ่ะนะครับผมลองดูใครหมดกี่เพชรก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันไป see you again.